วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 นายสุพจน์มณีรัตนโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 พบปะครูที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการคุมสอบ O-NET ปีการศึกษา 2564 ในโอกาสที่กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้จัดประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 และ 13 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ โดยการสอบ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จะจัดสอบในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งจะเป็นการสอบใน 4 กลุ่มสาระวิชาได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ได้กำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการจำนวน 3 วัน คือวันที่ 8 9 และ 11 กุมภาพันธ์ 2565 โดยในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ภาคเช้า ประชุมคณะกรรมการคุมสอบ อำเภอสุไหงปดี และอำเภอสุขิรินทร์ ภาคบ่าย อำเภอสุไหงโกลก และอำเภอแว้ง วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ภาคเช้า ประชุมคณะกรรมการคุมสอบอำเภอตากใบ ภาคบ่าย ประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่พยาบาล วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ภาคเช้า ประชุมหัวหน้าสนามสอบ กรรมการกลาง และตัวแทนศูนย์สอบ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 กล่าวว่า การสอบ O-NET ในครั้งนี้ เป็นไปตามความสมัครใจของผู้เรียนและผู้ปกครอง เพื่อวัดความรู้และความคิดของนักเรียน จากการจัดการเรียนการสอนในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งเมื่อผลสอบออกมาแล้ว ก็จะนำมาสะท้อนถึงค่าพัฒนาของการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ก็จะมีประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาการศึกษาทั้งสิ้น จึงขอให้ครูที่ทำหน้าที่เป็นกรรมการคุมสอบ ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่สมศ.กำหนด โดยมีนางสาวอำไพพรนาคแก้ว ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยากรชี้แจงข้อปฏิบัติในการทำหน้าที่คุมสอบและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง พร้อมนี้นายกิติกรสิรินิกร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 นายลาภวัฒน์บุญธรรม ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ร่วมพบปะ และให้กำลังใจครูที่จะทำหน้าที่ในวันสอบนี้ด้วย